นางจินดาถนอมรอดนะคะนายกเทศมนตรีนครแหลมฉบังได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการกู้ชีพชีวิตขั้นพื้นฐานสมาคมอัศวินบูรพารวมใจการกุศลเครือสหพัฒน์จังหวัดชลบุรีรุ่นที่ 1 พร้อมด้วยสมาชิกแล้วก็ผู้นำชุมชนค่ะก็มีทีมครูฝึกจาก Life Safety โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาจำนวน 7 คนมาเป็นวิทยากรอบรมให้ความรู้ นายปองพลกล่าวว่าการจัดอบรมในครั้งนี้นะคะเพื่อให้อาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยได้รับความรู้ความเข้าใจในการช่วยเหลือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นการฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานหรือว่าการ CPR นะคะ
ค่ะ
และการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติหรือว่าที่เรารู้จักกันว่า AED นี่แหละ รวมถึงเรียนรู้การใช้อุปกรณ์ใหม่ๆทบทวนความรู้เพิ่มประสิทธิภาพการช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุให้ได้รับการช่วยเหลือเบื้องต้นอย่างทันท่วงทีและถูกต้องรวดเร็วโดยมีสมาชิกอาสา 40 คนเข้าร่วมการฝึกอบรมเป็นเวลา 2 วันด้วยกันค่ะ
หมายก็คือให้อาสาสมัครได้เรียนรู้นะครับ การฝึกฝน การปฐมพยาบาลเบื้องต้น การใช้เครื่อง AED และการใช้อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ แล้วเป็นการทบทวนความรู้นะครับ ใหม่ๆ เพื่อที่จะมาใช้ในการช่วยเหลือ